โอ้แสงอลังการมากทุกคนเปิดการ์ดได้ อันนี้คือได้จากการ์ดฟรีทุกคน การ์ดระดับ Legendary ชัวร์เลย ถ้าแสงแบบนี้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Duke Senpai Channel นะครับ วันนี้เราจะมาสอนเพื่อนๆ หาการ์ดรายวันกันนะครับ ไม่รู้ว่าการ์ดหาจากไหน เดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับว่าวิธีหาการ์ดหาจากไหน เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาดูก่อนว่าการ์ดเป็นยังไง เวลาเราได้การ์ดมานะทุกคน เราจะต้องเอาการ์ดมาใส่ตรงนี้ พอเรากดเข้ามาใช่ไหมทุกกดเข้ามาปุ๊บ เราจะสามารถถอดการ์ดแล้วก็ใส่การ์ดได้ เราก็จะใส่ได้สูงสุดถึง ห้า ใบเลยนะทุกคน เราก็เลือกการ์ดเอามาใส่ได้นะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่สามารถใส่การ์ดได้นะ ทุกคนต้องกด rebirth ก่อนสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นนะครับก็คือต้องมากด rebirth ก่อนตรงนี้ rebirth หนึ่งครั้งเราก็จะได้การ์ดมาเปิดนะครับก็คือหลังจากเรา rebirth แล้วอะครับ rebirth ทุกๆหนึ่งครั้งเราก็จะใส่การ์ดได้ ถ้าเรา rebirth ตันแล้วนะครับเราจะสามารถใส่การ์ดได้ทั้งหมด ห้า ใบเลยนะครับวิธีเราที่เราจะหาการ์ดนะครับทุกคนนี่เราต้องมาที่ประตูตรงนี้นะสำหรับคนที่เล่นใหม่นะครับเราจะต้องจ่ายค่าผ่านทางตรงนี้ หนึ่ง ล้านนะครับแล้วก็เดินเข้าไปเลยอ่าหลังจากเราเข้ามามาหันมาตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็น daily reward นะครับซึ่งตรงนี้แหละที่ทุกคนต้องทำมันเป็น quest รายวันนะทุกคน quest นี้จะ reset ทุกๆเที่ยงคืนนะครับเราจะสามารถทำได้ หนึ่ง ครั้งต่อ หนึ่ง วัน ก็คือหลังจากเลยเที่ยงคืนไปแล้วเราก็สามารถทำใหม่ได้ ซึ่งมันจำเป็นมากที่ทุกคนต้องทำทุกวัน เราจะได้การ์ดใบเนี้ยเราจะสามารถเอามาสุ่มการ์ดได้ ซึ่งการ์ดก็มีขายใน shop เหมือนกันนะทุกคนสำหรับสายเติม แต่ถ้าใครไม่ใช่สายเติม ก็สามารถมาทำ quest ตรงนี้ได้ครับ เราสามารถทำได้ทุกวัน หลังจากเราทำเสร็จแล้ว เราจะสามารถเอาการ์ดมาเปิดได้ในหนึ่งแพ็คหลังจากเราเปิดแล้วเราจะได้รับการ์ดทั้งหมด ห้า ใบนะครับ เดี๋ยวพี่จะมาเปิดการ์ดให้ดูนะ วิธีที่เพื่อนๆจะมาทำ quest ตรงนี้เพื่อนๆต้องหา brainrot ทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ ก็คือจะมี บี อาร์ อาร์ ปาตาปิม แล้วก็มีมีปาวาน ก็คือจะมี brainrot ทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ เราจะต้องหาทั้งหมด สี่ ตัวนี้มาใส่ตรงนี้ เพื่อที่เราจะได้รับการ์ดมาเปิดนะครับ ทุกคนต้องไปล่าทั้งหมด สี่ ตัวนี้มาก่อน นี่เดี๋ยวพี่จะไปล่าให้ดูว่าจะเราล่าเสร็จแล้วเราจะเอามาใส่ยังไง อย่างแรกเลยนะทุกคน ทุกคนต้องมาปรับตรงนี้ก่อน auto sell เพราะถ้าเราไม่ปรับตรงนี้นะ เดี๋ยวกระเป๋าจะเต็ม ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นระดับ Epic นะทุกคน แล้วตรงนี้ก็ Epic เหมือนกัน ตรงนี้เป็น Legendary ตรงนี้เป็น Mythic อ่า อย่างแรกเลยทุกคนก็เปิดกระเป๋าขึ้นมา แล้วก็กดตรง auto sell เปิด Mythic ขึ้นมา แล้วก็เปิด Epic แล้วก็เปิด Legendary นะ นี่ เพียงเท่านี้ทุกคนก็หลังจากทุกคนปรับตรงนี้เสร็จแล้วนะ ทุกคนก็มากลับมาที่สวนนะ รอ brainrot ที่เราต้องการนะ ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด สี่ ตัว อ่า เดี๋ยวเรารอ เดี๋ยวเรารอว่าเราต้องการตัวไหนบ้าง เมื่อกี้เหมือนจะมีตัวอะไรนะ B B R R ปาตาปิม นี่เจอปลาวาฬแล้วนี่ เนี่ย เราก็ต้องการตัวนี้ใช่ไหม เราต้องการไอ้ปลาวาฬตัวนี้ อ่า เหมือนเราจะต้องการปลาวาฬตัวนี้หนึ่งตัว นี่หลังจากเราฆ่าเสร็จมันก็จะเข้ามาอยู่ในกระเป๋า แล้วก็ต้องเราต้องการตัวนี้ด้วย นี่เราต้องการไอ้กล้วยด้วย เห็นไหม นี่เราต้องการกล้วย นี่เราต้องการปลาโลมากล้วย แล้วเราก็ต้องการตัวเครื่องบินนี้ด้วย นี่ Crocodile นี่เราจะใกล้ได้ครบแล้วนะ นี่ตีไปอีกหนึ่งตัวนี่ อ่ะเดี๋ยวเราไปใส่กันก่อน หลังจากเราได้แล้วนะทุกคนก็สมมุตินะเมื่อกี้ เราได้ Legendary มาแล้วเราก็ปิด แล้วก็เราได้ Mythic มาแล้วเราก็ปิด เพราะถ้าเราเปิดไว้กระเป๋าจะเต็มนะ เพื่อนๆก็มาใส่ตรงนี้นะ ก็มาวางตรงนี้ นี่เห็นไหมทุกคนเราก็มาใส่ตรงนี้ได้แล้ว แล้วเราก็เมื่อกี้เราได้อะไรมา เราได้ banana มาแล้ว เราก็เอา banana มาใส่นี่ แล้วเราก็เอาโลมามาใส่ปลาวาฬไม่ใช่โลมา นี่เราก็ปลาวาฬมาใส่ นี่ แล้วเราก็เอาตัวนี้มาใส่ นี่ง่ายไหมทุกคนง่ายไหมนี่เรียบร้อยเห็นไหมเราผ่านแล้ว เราจะได้การ์ดมานะ การ์ดก็อยู่ในกระเป๋าก็พิมพ์ตรงนี้ search คำว่าการ์ดได้เลย นี่แล้วเราก็จะได้การ์ดมาหนึ่งแพ็คเห็นไหมนี่มีแสงด้วย แล้วเราก็หลังจากนี้เราก็ต้องรอเที่ยงคืนเราก็จะสามารถทำได้อีกครั้งหนึ่งทุกๆเที่ยงคืนเรา quest ก็จะ reset นะทุกคนเราก็จะได้การ์ดวันละห้าใบสำหรับเพื่อนๆที่อยากได้การ์ดฟรีนะครับก็มาหาการ์ดจากตรงนี้ทำ quest รายวันทุกวันเราจะได้การ์ดวันละห้าใบนี่แล้วก็เพื่อนๆที่ได้ quest ตรงนี้นะ quest ตรงนี้ก็จะมีคำว่าให้เปิดแพ็คการ์ดนะทุกคน ทุกคนที่ได้คำว่าแพ็คการ์ดก็คือต้องมาทำ quest รายวันตรงนี้แหละ ถ้าขึ้นว่าเจ็ดแพ็คก็คือทุกคนต้องมาทำเจ็ดวันเลยนะ ก็แล้วหลังจากนี้เพื่อนๆก็มาเปิดการ์ดกันได้เลย เพื่อนๆได้มาเราก็จะมาเปิดการ์ดกันดูนะว่าวันนี้เราจะได้การ์ดอะไรดีๆไหม นี่เปิดไปเลย ฟิงวู้ทุกคน ถ้ามีแสงแบบนี้คือได้การ์ดน่าจะได้การ์ดดีมาก อาจจะได้การ์ดระดับ Legendary ได้เลย อืมเนี่ยทุกคนมาเปิดการ์ดอย่างเงี้ย ถ้าแบบดวงดีก็จะได้การ์ดเทพๆเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันวิ common common uncommon มันต้องอยู่ใบท้ายแน่ๆ ใบสุดท้ายแล้วนะทุกคนปึ๊บ โอ้การ์ด Legendary โอ้เนี่ย เมื่อกี้ถ้าได้แสงแบบนั้นก็คือการ์ด Legend นะ มันได้ยากมากๆเลยนะทุกคน เพื่อนๆต้องมาทำนะ มันได้การ์ดดีมากๆเลย แนะนำว่าเพื่อนๆควรมาทำ แล้วก็หลังจากนี้นะ เพื่อนๆก็มาที่ตู้นี้ ถ้าสมมติเราได้การ์ดซ้ำเยอะๆอะ เพื่อนๆก็มากดตรงนี้นี่ เดี๋ยวจะมาอัปเกรดการ์ดให้เพื่อนๆดูกัน ก็คือหลังจากที่เพื่อนๆเปิดการ์ดเราได้การ์ดซ้ำสามใบ ก็จะมากดตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็กดคำว่า merge ก็คือผสม นี่ แล้วเราก็จะรวมร่างการ์ดเพิ่มพลังเห็นไหม การ์ดเราก็จะมีความสามารถเก่งขึ้น แล้วเราก็กลับมาที่ตรงนี้ เราก็การ์ดมาใส่ เมื่อกี้เราได้การ์ดอะไรมานะ เมื่อกี้เราได้การ์ด เมื่อกี้เราได้การ์ด Legendary มา อยู่ไหนอะ เมื่อกี้เราได้การ์ด Legendary มาอยู่ไหนเอ่ย หาไม่เจอละ อยู่ไหนเนี่ย การ์ดหาย การ์ดหายอ่ะ อ๋อ นี่ไง เจอแล้ว นี่คือการ์ดที่เราได้มาฟรีนะทุกคน เห็นไหมว่าเพื่อนๆทำ quest รายวันเพื่อนๆก็สามารถได้การ์ดระดับ Legendary ได้แล้ว ความสามารถของการ์ดใบนี้นะทุกคน ทำให้พืชเราตีแรงขึ้นถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เพียงเพื่อนๆมาทำ quest รายวันตรงนี้เพื่อนๆก็จะสามารถเปิดการ์ดได้ทุกวันเลย ความหายากของการ์ดใบนั้นนะทุกคนนี่ก็มาดูตรงนี้ เห็นไหมว่าการ์ดที่ได้มาเมื่อกี้หายากมากๆเลยนะ ศูนย์จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราต้องเปิด เราต้องเราต้องเติมตังค์ซื้อเลยนะ แต่เราไม่ต้องเติมก็ได้ เห็นไหม เราไม่ต้องเสียตังค์เราก็สามารถหามาได้เหมือนกันการ์ดระดับ Legendary แค่นี้เพื่อนๆก็สามารถหาการ์ดได้ทุกวันแล้ว สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับที่เพิ่งมาเล่นจะหาการ์ดได้จากการ rebirth นะ เพื่อนๆสามารถ rebirth ได้ทั้งหมด หก ครั้ง แล้วเพื่อนๆจะได้แพ็คการ์ดมา เพื่อนๆน่าจะได้การ์ดมาทั้งหมด สามสิบ กว่าใบได้เลย สำหรับคนที่เพิ่งมาเล่นนะ พี่จะมาแนะนำการ์ดให้ทุกคนอยู่ สาม การ์ดนะ ก็คือการ์ดใบนี้ หนึ่ง ใบ ความสามารถของการ์ดใบนี้หลังจากเพื่อนๆฆ่า Brainrot ทั้งหมด หนึ่งพัน ตัวแล้ว คือทั้งหมดในสวนของเราจะเพิ่มพลังโจมตี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ห้า นาทีนะ ถือว่าดีมากๆ แล้วก็การ์ดใบนี้ หนึ่ง ใบ ทุกๆครั้งที่เพื่อนๆฆ่า Brainrot ห้าสิบ ตัว Brainrot ทั้งหมดจะถูกแช่แข็งนะ แล้วก็การ์ดใบนี้ เป็นการ์ดหาไม่ยาก ทุกคนสามารถหามาได้ง่ายๆเลย ถ้าเพื่อนๆมีการ์ดสามใบนี้แล้วเพื่อนๆจะเล่นง่ายมากๆ ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับวิธีการหาการ์ด เพื่อนๆแค่มาทำ quest daily รายวัน reward แค่นี้เพื่อนๆก็จะสามารถได้รับการ์ดหมด ห้า ใบต่อวันแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย